นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอาจารย์อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะ อันนี้ ลักษณะการเขียนอาจารย์แบ่งเป็น part แบบนั้น วิธีการเขียนถ้าอาจารย์ไปดูในคู่มือที่ดาวน์โหลดได้ในเว็บ ให้อาจารย์เขียนแบบความเรียง ความเรียงไม่ใช่เรียงความ หลายคนบอกโอ้ยอย่างเงี้ยอาจารย์ภาษาไทยก็เก่งสิเขียนเรียงความได้ ไม่ใช่ค่ะอาจารย์คำว่าความเรียง คือเขียนแบบแบบนี้เลย เขียนเป็นข้อความ ห้ามใส่รูปภาพ ห้ามใส่ตาราง ห้ามใส่ bullet จริงๆในคู่มือบอกว่าไม่ควร เขาใช้คำว่าไม่ควร ในความจริงคือห้าม อย่าใส่ค่ะอาจารย์ ความเรียงคืออาจารย์ใส่แต่ตัวอักษรลักษณะแบบนี้ แล้วพอเขียนไปเรื่อยๆอย่างอันเนี้ย ใช้แบบเป็นจุดๆๆๆไป อาจารย์ต้องอ้างอิงแบบนี้ค่ะ ว่าสิ่งที่อาจารย์เขียนเนี่ยมันไปตรงเกณฑ์ข้อไหน เช่นส สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ส สองจุดสามจุดหนึ่ง อาจารย์จำเกณฑ์ได้ใช่ไหม อาจารย์ก็เขียนแล้วก็บอกว่าอันนี้ไปตรงตามเกณฑ์ข้อไหน ผู้ประเมินก็จะไปดูตามเกณฑ์ว่าไอ้สิ่งที่อาจารย์เขียนมาย่อหน้านี้ตรงตามเกณฑ์ใช่หรือเปล่านะคะอ่ะดูต่อกันนะ อันนี้เป็นภาพเบลอนะคะ ตั้งใจเบลอเพราะอะไร ไม่ได้จะให้อาจารย์ดูเนื้อหา แค่จะบอกอาจารย์ว่าอย่าใส่รูปภาพ อย่าใส่ bullet ลักษณะการเขียนมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์มันจะเป็นความเรียงคือเป็นเป็นพืชไปหมดแบบนี้ ลักษณะการเขียนอาจารย์จะต้องเขียน แปดถึงสิบ หน้า เช่นแบบนี้ค่ะอาจารย์ เนี่ยอย่างสองสไลด์เนี่ย เขียนลักษณะนี้ อ่ะ ทีนี้ค่ะอาจารย์ สไตล์การเขียนเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สไตล์การเขียนนะ เขาบอกว่าอาจารย์ต้องเขียนแบบ อันนี้สำคัญเลย อาจารย์ต้องเขียนแบบ reflect การเขียนแบบ reflect หน้านี้สำคัญค่ะ ในคู่มือไม่มีธนิตาว่าไว้เองนะคะ อาจารย์แคปหน้านี้ได้เพราะคู่มือไม่ได้บอกนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับเทคนิค เวลาอาจารย์เขียนเล่าแบบ reflect ค่ะ keep in mind ค่ะอาจารย์ สามเรื่องนี้ เล่าว่า what you did why you did it what the impact was ถ้าทุกเรื่องที่อาจารย์เล่าทุก paragraph ที่อาจารย์เล่า อาจารย์ใส่สามข้อนี้ไว้ในตัวเอง ตอบคำถามตัวเองสามข้อนี้อาจารย์ผ่านแน่ อันนี้เป็นเทคนิคของตัวเองที่ให้อาจารย์ไว้ว่าการเขียนแบบ reflect คืออะไร เพราะหลายคนไม่เข้าใจว่าเขียน reflect คืออะไร แล้วก็งงว่าที่ฉันเขียนนี้ฉันยังไม่ reflect หรอ อาจารย์จำนะ what you did why you did it แล้วก็ what the impact was คนที่ไม่ผ่านส่วนใหญ่คือเขียนแค่ what you did ยกตัวอย่างเช่นขออนุญาตอันนี้นะคะ อ่ะขออนุญาตอันนี้ละกันสมมุติ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุติ อาจารย์ลองดู อันนี้ก็ลองสมมุติจากวิชาที่ที่มันมีในมมสมาแหละนะคะ สมมติอาจารย์บอกว่า สมมติอาจารย์เขียนอย่างนี้นะ ต้องต้องบอกอาจารย์งี้ว่าสำหรับท่านที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลย การเขียนนะมันเหมือนเขียนเล่าเรื่องตัวเองให้ใช้คำว่าข้าพเจ้า ดิฉันกระผมได้เลย อาจารย์อาจจะชินกับการใช้คำว่าผู้วิจัย คณะผู้วิจัยหรือผู้สอน แต่การเขียน พี เอส เอฟ เขียนตัวเองให้ใช้ข้าพเจ้า ดิฉันกระผมได้ อาจารย์ลองดูนะ อันนี้ลองให้ดูแบบจากวิชาที่มีในมมสนะ สำหรับรายวิชาจิตอาสาสิ่งแวดล้อมเห็นไหมคะ เรากำลังจะพูดถึงรอเรือ ถ้าอาจารย์สังเกตให้ดีนะ รอเรือคือความรู้ และในรอเรือบอกอาจารย์ต้องจัดลำดับเชื่อมโยงบอก มีการจัดลำดับหัวข้อ ถ้าเราเป็นผู้ประเมินเราก็จะบอก อ๋อ มันจะไปตรงกับ รอเรือไอ้ข้อที่บอกจัดลำดับเชื่อมโยงละ เราเราก็จะเปิดเกณฑ์ข้อนั้นดูละ อาจารย์ก็บอกว่า มีการจัดลำดับหัวข้อโดยเริ่มจากบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่ หลังจากนั้นนิสิตลงพื้นที่จริง อาจารย์คะ ทุกคนลองดูนะ อันเนี้ยลักษณะการเขียนนะ เอากว้างๆนะ กำลังจะเขียนเรื่องรอเรือ จำไม่ได้รอเรืออะไรนะ ที่บอกว่าเชื่อมโยงความรู้นะ ทุกคนจำได้นะ แล้วก็บอกว่าวิชานี้ก็เลยเริ่มต้นบทที่หนึ่งแบบนี้ บทที่สองนี้ บทที่สาม บทที่สี่ ถามว่าจัดลำดับไหม จัด จัดนะคะ แต่อาจารย์ไปดูตรงนี้ reflect หรือยัง คำตอบคือ ยัง เพราะเป็นการเล่าแค่ what you did เล่าว่าจัดลำดับ แต่เมื่อกี้ ยังไม่เห็นเลยว่า why you did it ทำไมถึงจัดแบบนี้ ผู้ประเมินไม่เห็น แล้วจัดแบบนี้ impact ที่เกิดขึ้นคืออะไร impact ที่ว่าคือมีผลยังไงต่อผู้เรียน ยังไม่เห็นเลยว่าจัดอย่างนี้แล้วผู้เรียนรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เออเนาะ มัน มัน มันดี มันปูพื้นก่อน แล้วค่อยประยุกต์ความรู้ไปใช้อะไรแบบเนี้ย อาจารย์สังเกตนะ คนที่ขอแล้วยังไม่ผ่าน ก็คือเล่าแต่ what ว่าทำอะไร เล่าตามเกณฑ์ แต่สิ่งที่ขาดคือข้อสองกับข้อสามค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนแบบนี้ ถามว่าตรงตามเกณฑ์ข้อนั้นไหม ไอ้รอเรือ หนึ่งจุดจำไม่ได้ละ รอเรือ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง หรืออะไรสักอย่างอะนะคะ อาจารย์กลับไปดู เราเห็นแต่ what แต่เรายังไม่เห็น why ถ้ามาแบบนี้ก็ยังไม่ผ่าน อาจารย์เริ่มเห็นนะ หรืออันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ อันนี้จะเป็นสอเสือแล้วนะ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ บอกว่าเป็นสิ่งสำคัญ ต้องสอดคล้องตาม constructive alignment อาจารย์เห็นไหม ใช้คำศัพท์ซึ่งแบบดี ในฐานะที่ตัวฉันเองเป็นผู้ประเมินก็เฮ้ย วงเล็บคำศัพท์เนี้ย constructive อะไร เออเออดีดี แสดงว่าคนนี้มีความเข้าใจ แต่เรายังไม่ได้เชื่อว่า เอ้ย เข้าใจ มันต้องเขียนอธิบายเพิ่มเติมอีก อ่ะ โดยรายวิชาภาษาอังกฤษมุ่งหมายเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในหมวดวิชาศึกษาทั่วไปที่สอน เน้นฝึกทักษะอะไร อันนี้กำลังเล่านะ what นะ what you did ทักษะนี้นี่นี้มีอาจารย์จากต่างสาขามาร่วมสอนด้วยอ่ะเล่าแล้วนะคะ และข้าพเจ้าร่วมออกแบบการเรียนรู้ เล่าและมีการร่วมกัน มันจะมีเกณฑ์ข้อหนึ่งที่บอกร่วมออกแบบถ้ามีอาจารย์จำได้ไหมร่วมออกแบบแล้วนะ และสอนยังไงอ่ะก็เล่าไปใช้ YouTube ใช้เทคโนโลยีไหมใช้ อันนี้มีนะ ให้ผู้เรียนพูดตาม ข้าพเจ้าได้เสนอแนะให้ใช้แนวทางการสอนที่เน้นชิ้นงาน ผ่านการเรียนรู้แบบร่วมมือกัน อาจารย์ดูประโยคพวกนี้นะ มันรวมได้หลายข้อเลยนะ มันจะมีข้อที่บอกให้ผู้เรียนเรียนรู้ร่วมกันด้วยอ่ะ อยู่เลเวลสองอ่ะ อาจารย์จำได้ไหมเออ อันนี้เขาเขียนนะ และมีการทำกิจกรรม active learning อ่ะ บอกว่ามีนะ แต่มีอย่างไร ผู้ประเมินก็จะเออ แล้วทำไงล่ะ อธิบายเพิ่มเติมละ ให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่มกลุ่มละ สามถึงห้า คน ช่วยกันเขียนบทความอ่ะเราเริ่มเห็นภาพมากขึ้น เราเริ่มแบบเออเขาทำจริง เขาทำอะไรต่ออะไรบ้าง สัปดาห์ไหนทำอะไร แล้วไปประเมินความรู้แบบ formative assessment ด้วย เออ มี formative assessment เราเริ่มเห็นละ โดยให้ผู้เรียนทำอะไร มีการบอกละ ทุกท่านเห็นไหมคะว่า อันเนี้ยเป็นการเล่าแบบร้อยเรียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ พี เอส เอฟ ต้องการ มันแยกเป็นข้อก็จริง เป็นเกณฑ์ก็จริง เกณฑ์ความรู้ เกณฑ์สมรรถนะ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ มันมี แต่สิ่งที่เขาต้องการให้เราเห็น อาจารย์เล่าแบบนี้ค่ะ เล่าว่าอาจารย์ออกแบบยังไง และอาจารย์ไปดำเนินกิจกรรมยังไง แล้วประเมินยังไง จัดบรรยากาศการเรียนรู้ยังไง สำหรับอันเนี้ยนะ ที่ที่เอามาให้อาจารย์ดูเนี่ยนะคะ จะบอกเลยว่าถามว่าครบไหม ครบตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่ ครบ แต่ แต่มันมีแค่ what อาจารย์เห็นไหมคะ ยังขาด why ขาด impact ขาด why เพราะอะไรย้อนกลับไปค่ะอาจารย์ อาจารย์บอกว่าให้เด็กทำงานเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สามถึงสี่ คน กลุ่มละ สามถึงห้า คน ในความรู้สึกของผู้ประเมิน ถ้าสมมุติเราเห็นแค่นี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่แบบลองเขียนขึ้นมานะอาจารย์ ถ้าสมมุติเราเห็นแค่นี้ปั๊บ เราจะรู้สึกแล้วว่า กลุ่มละ สามถึงห้า คน ทำไมอ่ะ ทำไมต้อง สามถึงห้า คน why เห็นไหมคะอาจารย์ ทำไมอ่ะ สองคนได้ไหม แปดคนได้ไหม เราไม่เจอเหตุผลที่อาจารย์บอกทำไมต้อง สามถึงห้า คน อาจารย์เห็นไหมคะว่ามันมี what แต่ why อ่ะ มันยังไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะเขียนให้มี why อาจารย์ก็บอกเนื่องจากในห้องมีเด็กกี่คน และอาจารย์การจัดกลุ่มใหญ่เกินไปเกิดอะไร ถ้าสองคนเป็นยังไง สามถึงห้าคนมันดีไง อาจารย์ต้องมี why ค่ะ และจากนั้นอาจารย์บอกช่วยกันเขียนบทภาษาอังกฤษ การเขียนบทภาษาอังกฤษ บทหมายถึงอะไร บทพูดเหรอ บทสนทนาเหรอ ทำไมอาจารย์ถึงให้เขาเขียนทำไมคะทำไม เห็นไหมผู้ประเมินเกิดความรู้สึกว่าทำไม ทำไมต้องเขียนบท ทำไมให้เขียนอย่างอื่นไม่ได้เหรอ ทำไมอาจารย์เลือกใช้วิธีเขียนบท อาจารย์ต้องมีคำอธิบาย เช่นอาจารย์บอกเขียนบท conversation ในชีวิตประจำวัน ที่เหมาะสมกับนักเรียน อาจารย์ต้องมี why เพราะเนื่องจากเด็กจะอาจจะได้ไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย หรือ why ที่อาจารย์เขียนเนี่ย อาจารย์อาจจะอ้างอิงจากทฤษฎี เช่นมีบางทฤษฎีบอกไว้หรืองานวิจัยบอกว่า ถ้าอาจารย์จัดกลุ่มกลุ่มละ สามถึงห้า คนแล้วไม่ดียังไง อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ อันเนี้ยคือสิ่งที่ keep in mind หน้านี้นะ และมีตัวอย่างที่แบบลองเขียนมาให้อาจารย์ดูนะคะ ว่าเป็นแบบเนี้ยทั้งสองตัวอย่างว่ามันมี what แต่มันขาด why ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งต้องมีอีกอย่างคือ impact ซึ่งสมมุตินะ สมมติอาจารย์เขียนลักษณะแบบนี้ ไอ้ why กับ impact อาจารย์จะไปเติมอยู่ในย่อหน้าถัดไปก็ได้ หรือเอาจริงมันควรจะผสมอยู่ในนี้นะคะอ่ะไปดูต่อค่ะอาจารย์ ก่อนอาจารย์จะไปเขียนมันมี self evaluation อันเนี้ยอาจารย์ดาวน์โหลดได้อยู่ในเว็บที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ ถึงได้บอกว่าสไลด์นี้อาจารย์ไม่ต้องมีก็ได้ เอออาจารย์ไปดาวน์โหลดคู่มือมันมีทุกอย่างตามนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะแอปพลิเคชันค่ะ เขียนประวัติเขียนความเรียงจดหมายรับรองตัวเอง อาจารย์คะอันนี้เอาไว้ก่อน อาจารย์มีเวลาไปเขียนเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้นะคะ ทีนี้เวลาเขียนอันนี้ต้องรู้ค่ะอาจารย์ ไม่เกิน สามพัน คำหรือ แปดถึงสิบ หน้าอันนี้ต้องรู้นะคะ อันนี้ในคู่มือบอกไว้ทั้งหมดนะคะ ค่าสมัครตามนี้ ถ้าอาจารย์ไม่ผ่านเขาไม่คืนเงินนะคะ ถ้าส่งไปครั้งแรกไม่ผ่านเขาจะบอก feedback มาค่ะ ว่าไม่ผ่านตรงไหนและให้อาจารย์แก้ มีโอกาสแก้หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าขอสามไม่ได้สามอาจจะได้สองอาจจะได้หนึ่งนะคะ อันนี้คือเว็บไซต์ที่ให้อาจารย์ไว้ว่า หาคู่มือไม่เจอหาอะไรไม่เจอเข้าเว็บนี้นะคะ ไปโหลดคู่มือได้เลย และสุดท้ายค่ะอาจารย์ สุดท้ายเลยที่จะบอกอาจารย์ไว้วันนี้เราอาจจะเวลา คิว แอนด์ เอ อาจจะไม่มากนะคะอาจารย์ เนื่องจากวันนี้ก็อยากจะให้อาจารย์ไว้เยอะๆอ่ะโอเค อาจารย์ถามว่าต้องผ่านทุกข้อทุกข้อค่ะอาจารย์ คือเขาดูภาพรวมด้วยแต่ต้องผ่านทุกข้อนะคะ สิ่งที่วันนี้ให้อาจารย์ไว้คือพยายาม เพราะว่าได้ได้คุยกับท่านผอ.ไว้แล้วว่า วันนี้อยากจะให้อาจารย์ในลักษณะที่ว่า อาจารย์ฟังและอาจารย์อาจารย์ควรจะต้องไปเริ่มต้นเขียนได้อะค่ะอาจารย์ อยากจะบอกอาจารย์ทุกท่านอย่างนี้ว่า การเขียนนะคะ อาจารย์ก็คือ ไม่มีใครที่เขียน draft แรกแล้วผ่านเลยแล้วจบเลย แต่อาจารย์จะต้องเริ่มจาก draft แรกก่อนเล่า what ก่อนเมื่อกี้ what why แล้วก็ impact ใช่ไหมสิ่งที่อาจารย์ต้องเล่าอย่างแรกเลยคือ what อาจารย์เล่าไปก่อนค่ะ เล่าว่าอาจารย์ทำอะไร คืออาจารย์รู้ว่ามันต้องเขียนไอ้ reflective และเขียนเคสหนึ่งเคสสองอาจารย์อาจารย์หาโครงสร้างของอาจารย์ให้เจอก่อน และเล่าก่อน พอเล่าเสร็จแล้วปั๊บ เขียนให้จบ draft หนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมา reflect ดูว่าให้มันขาดอะไรบ้างค่ะ เชิญอาจารย์ลงกรณ์ค่ะ อาจารย์ยกมือค่ะค่ะอาจารย์สอบถามอะไรไหมคะอ๋อขออภัยโอเคไม่เป็นไรอาจจะมือลั่นนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นอกนั้นนะคะ อาจารย์จริงๆมันมีรายละเอียดอยู่ค่ะ แต่จะบอกอาจารย์ณวันนี้นะคะ ก็คือถ้าอาจารย์เขียนน่ะเริ่มก่อนเล่าก่อนค่ะ เล่า what ก่อน what you did ก่อนค่ะ แล้วค่อยลง detail และอาจารย์ท่านใดที่อยากได้อะไรเพิ่มเพื่ออาจารย์สมัครเข้าโครงการเดือนเมษาเรามีเวลาสามวัน อันนั้นจะดูได้อย่างละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ มีเวลาสี่นาทีค่ะอาจารย์มีท่านใดสอบถามอะไรไหมคะเนี่ยถ้าอาจารย์สุจิตตาอาจารย์บอกจิบน้ำอุ่นน้ำมะนาวขอบคุณมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะไปทำตามค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะโอเคค่ะอาจารย์เอกพจน์เชิญค่ะ อาจารย์ยกมือเนาะ
ครับเอ่อผมมีข้อสงสัยครับอาจารย์ว่าในเคสหนึ่งกับเคสสองและการเขียนแรปตอนแรกเนี่ยก็คือหมายความว่าในเคสหนึ่งเคสสองที่เราส่งไปเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของเคสที่เกิดขึ้นในการเรียนการสอนของเราที่มันอาจจะไปตอบโจทย์องค์ประกอบมากกว่าหนึ่งใช่ไหมครับมากกว่าหนึ่งองค์ประกอบก็ได้ในแต่ละเคส
ใช่ค่ะอาจารย์ถูกต้องเลยก็คือจริงๆอ่ะการเขียนมันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวเนาะคือมันเหมือนเหมือนเล่าเรื่องของเราเองอ่ะทีนี้ในแอปพลิเคชันสิบหน้าของอาจารย์อ่ะมันต้องมีทุกเกณฑ์ให้ครบแต่สมมุตินะคะสมมติเกณฑ์ข้อรอเรือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันอาจจะปรากฏอยู่ใน แรป แต่อาจจะไม่ได้ปรากฏอยู่ในเคสหนึ่งเคสสองไม่เป็นไรหรือมันอาจจะปรากฏอยู่ใน แรป ด้วยใน อาร์ เอ พี เนี่ยแล้วปรากฏอยู่ในเคสหนึ่งเคสสองอีกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะทีนี้สไตล์การเขียนบางคนเขียนอย่างนี้ใน แรป เนี่ยคือบางคนเริ่มต้นบางคนเริ่มต้นจากจากเคสบางคนเริ่มต้นจาก case study หนึ่งแล้วไปเขียน case study สองแล้วก็เช็คว่าเกณฑ์ไหนที่ยังขาดแล้วก็เอาเกณฑ์เหล่านั้นนะไปเขียนอยู่ในตัว แรป เนี่ยก็มีสไตล์มาแล้วแต่หรือบางคนจะเขียนตัว แรป ก่อนโดยเริ่มต้นบอกว่าข้าพเจ้าสอนวิชาอะไรบ้างและเล่าให้ผู้ให้ให้ผู้ประเมินเนี่ยได้เห็นและเข้าใจว่าอาจารย์สอนวิชาอะไรลักษณะสไตล์การสอนเป็นยังไงเด็กเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเล่าวันนี้มาก่อนปูมาก่อนพูดถึงเรื่องของจรรยาบรรณพูดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยไปเขียนเคสหนึ่งกับเคสสองหรือบางคนเป็นอย่างนี้ก็มีค่ะอาจารย์ให้เป็นไอเดียไว้ บางคนบอกเคสหนึ่งอะนึกออก ฉันใช้ Hybrid Learning ใช้อะไรอย่างเงี้ยนึกออก เคสสองทำอะไรดี สมมติอาจารย์จะขอเลเวลสอง อ่ะ เลเวลสองบอกว่าอาจารย์จะต้องเป็นคนพัฒนาคนอื่น อาจารย์จะเขียนเรื่องของการพัฒนาไว้ในเคสสองก็ได้ เอาเฉพาะบทบาทการพัฒนาคนอื่นเลยอะ อาจารย์พัฒนาเรื่องอะไร เรื่องการสร้าง rubric เรื่องการใช้เทคโนโลยีในการสอนอาจารย์เขียนรวมอยู่ในเคสสองก็ได้ ก็มีเหมือนกันมีคนทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น สไตล์การเขียนมันไม่จำกัด แต่อยู่ที่อาจารย์เล่าเรื่อง ให้คนเขาเห็นพอเห็นนะเขาจะมองในภาพรวมว่าอาจารย์อาจารย์ meet criteria ของของเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามหรือเปล่า แต่อาจารย์วิธีการเล่าเรื่องเป็นเรื่องของอาจารย์ อันนี้เป็นแค่วิธีที่แนะนำอาจารย์ว่าลองเริ่มจากเคสหนึ่งเคสสองก่อน เอาเรื่องเด็ดๆของตัวเองมาเล่า แล้วไปเช็คจากเกณฑ์ อันไหนเกณฑ์ไหนที่ยังไม่มีหยิบไปเล่าใน อาร์ เอ พี ซะนะคะอืม ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ คิดว่าคิดคิดว่าน่าน่าจะเพียงพอให้อาจารย์ไปไปเริ่มนะคะ แล้วแล้วขอบอกอาจารย์เลยว่า เขียนครั้งเดียวรับรับเดียวไม่จบแน่นอน เดี๋ยวมันจะปรับไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์วันนี้เอาเป็นว่าเป็นเป็น เป็นพื้นให้อาจารย์เข้าใจและน่าจะเริ่มเขียนได้ อีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้สุดท้ายคือ บางคนบอกว่าทำไปทำไม พี เอส เอฟ เป็นเป็นเป็นเรียกว่าอะไรเป็นภาระทุกวันนี้ทำประกันคุณภาพ เอส พี อี ซี เอ ยู เอ็น คิว เอ เยอะแยะละอาจารย์คะ ทำประกันคุณภาพเหล่านั้นคือประกันคุณภาพหลักสูตร พี เอส เอฟ คือประกันคุณภาพตัวเราเอง ตัวเราซึ่งเป็นอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอาจารย์ ถ้าอาจารย์พร้อมอาจารย์ทำถ้ายังไม่พร้อมอาจารย์ต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ พัฒนาตัวเองเดี๋ยวนี้ แล้วพออาจารย์ทำแล้วอะ ถ้าอาจารย์บอกอาจารย์ทำฉันเก่งแล้วฉันดีแล้ว นั่นคืออาจารย์พูดเอง สิ่งที่ดีคือให้คนอื่นพูดดีกว่า ให้หลักฐานให้เอกสารมันพูดแทนดีกว่า แทนที่จะบอกว่าฉันเก่ง อาจารย์เอาเอกสารเอาหลักฐานเอาใบ cert มาบอกว่าอาจารย์เก่ง นั่นคือเป็นการประกันคุณภาพของตัวเราเอง สิ่งสำคัญคือ ถ้าอาจารย์ได้รับการ certify แล้วไม่มีหมดอายุได้รับแล้วได้รับเลย ถ้าวันนี้อาจารย์ได้เลเวลหนึ่งอีกสามปีอาจารย์ค่อยไปทำเลเวลสองเลเวลสามก็ได้ นะคะอ่ะอันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดค่ะอาจารย์รายละเอียดอย่างอื่นก็มีเวลาเดือนเมษาสามวันน่าจะได้น่าจะได้ลึกๆมากกว่านี้นะคะงั้นขออนุญาตส่งให้กับ ทีมงานได้เลยค่ะอาจารย์
ขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงครับ ขออีโมจิหัวใจให้วิทยากรของเรารัวๆเลยนะครับ วันนี้ท่านแม้ว่าจะ เสียงอาจจะมีหายใช่ไหมครับท่านวิทยากรไม่ค่อยสบายนะครับขอให้ท่านอาจารย์หายไวๆนะครับวันนี้ท่านก็เต็มที่ให้กับของเราเช่นเคยเหมือนทุกๆครั้งนะครับแม้ว่าเราจะมีแค่ part เช้าเท่านั้นในวันนี้จริงๆวันนี้อาจจะต้องเต็มทั้งวันใช่ไหมครับที่ท่านอาจารย์บอกไว้กับสามชั่วโมงเต็มวันนี้เราได้รับความรู้นะครับได้รู้จักเรียกว่าตามโครงการของเราเลยนะครับรู้จักกรอบสมรรถนะกับก้าวแรกสู่ความเป็นมืออาชีพนะครับสาม dimension ที่ท่านวิทยากรบอกไว้นะครับความรู้สมรรถนะแล้วก็ค่านิยมหรือว่าที่เราจะรู้จักอีกอันหนึ่งวันนี้ได้ยินจากท่านวิทยากรบอก สาม เอช ใช่ไหมครับอ่าอ่าใช่ครับอ่า head and heart ใช่ไหมครับวันนี้ได้รู้จักวิธีการต่างๆในการเขียนแล้วก็องค์ประกอบทั้งหลายนะครับที่อยู่ในแต่ละ dimension นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะไปต่อกับเรานะครับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดแจ้งท่านอาจารย์ไปในทางอีเมลด้วยนะครับแล้วก็ที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนไว้นะครับก็จะมีตัว application form ให้ท่านอาจารย์นะครับได้สมัครเข้ามาเพื่อที่จะได้ พิจารณาในส่วนของการไปต่อกับเราในหัวข้อต่อไปนะครับในตอนท้ายนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไปนะครับได้ขอบคุณท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมโครงการและปิดโครงการในลำดับต่อไปครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสั้นๆนะคะอาจารย์ค่ะเอ่อเมื่อกี้ท่านวิทยากรพูดคือจริงๆมันมันมันถูกต้องมากเลยว่าถ้าเรากำลังจะสอนให้เด็กมีอะไรบางอย่างเราก็ต้องมีอันนั้นฉะนั้นเกณฑ์สองส่วนเนี้ยที่ Domain of Learning ของที่ที่มอเราใช้ Bloom Taxonomy นะคะมันก็จะสอดคล้องกันกับเกณฑ์ตัวตัวนี้อยู่แล้วนะดังดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเราต้องทำอันที่หนึ่งอันที่สองคือในเกณฑ์ เอ ยู เอ็น คิว เอ ถ้าท่านทราบเนี่ย criteria ห้าเนี่ยมันมีเรื่องของ academic staff นะซึ่งมันจะต้องมีในเรื่องของของคุณสมบัตินะ performance ของอาจารย์อยู่แล้วตัวนี้จะถูกเอาเข้าไปใส่ในนั้นนะดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้กันเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวมหาวิทยาลัยก็จะมีนโยบายที่ชัดเจนมี incentive ให้ท่านว่า ถ้าท่านได้ พี เอส เอฟ เราน่าจะมีอะไรนะในลำดับถัดไปน่าจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงแล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแสดงความยินดีย้อนหลังกับท่านนะคะที่ได้ดำรงตำแหน่งท่านรองอธิการบดีด้วยนะคะเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็หวังว่าท่านยังคงมีเวลาให้กับพวกเราในลำดับถัดไปด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านวิทยากรขอบคุณผู้ร่วมเข้าอบรมทุกๆท่านแล้วก็ทีมงานของ จี อี ด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านครับสำนักศึกษาทั่วไปวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการกับเรานะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับมีแบบประเมินที่ได้ส่งไว้ในช่องแชทให้ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวรายละเอียดต่างๆหลังจากนี้นะครับที่จะเป็น การสมัครเข้าร่วมโครงการในลำดับถัดไปนะครับของวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ส่งให้ท่านอาจารย์ทางอีเมลด้วยพร้อมกับในส่วนของเกียรติบัตรผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ครับสำนักศึกษาทั่วไปต้องขอปิดห้องอบรมและขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ